นนท์มาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่ไม่มีโอกาสเดินทางไปทอดกฐิน เห็นคลิปนี้แล้วร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันได้เลยครับผม
งานทอดกฐินสามัคคีที่วัดตะเคาะ
หลวงพ่อยอดโกสโล พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานรับกฐินครับผม
พ่อบุญเลี้ยงประธาน จุดธูปเทียนเตรียมถวายกฐิน พี่น้องมาร่วมกันเยอะเลยครับ
พร้อมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับพระสมาธิสมาทาน
ถวายกฐิน ศีลานิยาจามา ยัมปิ พันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุท
ปริตวานะเมตังนะเมตตาปตันตาอวิจิตจิตาปริตังวหัน ตุ วะเคกาเมจรุเตคิริกาลตเตจันตลิเควิวา เม ทีเประเทจคาเมสรุวนาคาเนเกหะปตุทิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชลาชลาวิปเมยังคคันทัง นา คา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวราจะนำมาพวกเราจะลงเป็นเกล้า เข้าเคียงกันปากกันที่ปฐมชาติพระเจ้าพระโลกประกาศว่าคุณ โต เทวสังฆาโยกัจตุเทพยดาเจ้าทั้งหลายเอ่ยสังวิภพงจงมากาศข้าพเจ้ายมราชมนเตเทวกมาจติ พระเสือเมืองประสงค์เมืองพระเมืองเมืองเวทีตินเก
พิธีถวายผ้าพระกฐิน พิธีถวายผ้าพระกฐิน แม่เอาไม่เอาเลยเขาแค่เจ้าภาพ
นิพพานายะจา
นิ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ
พิธีถวายผ้าพระกฐินที่วัดตะเคาะอำเภอโนนไทยครับผม
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไป
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับพระบริวารเหล่านี้
แด่พระบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับพระบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
และเมื่อรับแล้ว
ขอจงการใช้
ขอสงฆ์จะใช้
กฐินด้วยผ้านี้
กฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
สิ้นกาลนานเทิน
สิ้นกาลนานเทอญ
เอาไปถวายเลยเอาไปสักเอาไปชุดเพราะ อันนี้ยังว้างว้างไปไหนเออ ว่าว่าเออ ว่า ว่าเออนะ เอานี่
ถวายผ้าพระกฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะผ้าผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของโยมพ่อบุญเลี้ยงจันติมาและญาติมิตรทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ส่วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลได้ตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนั้นหาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่ง กฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังคณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ
ร่วมอนุโมทนาบุญทอดกฐินด้วยกันครับ
มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอม อนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
<laughs>
ที่หนึ่งถวายพระป่า ถวาย ถวายพระป่า
เราไปพร้อมกันกับพระป่าปัจจัยเนาะอีกสักนิดเดียวเนาะครับเอาพร้อมกันนะครับพระป่าพร้อมกันนะครับ
ถวายปัจจัยถวายพระป่า
นะโมตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะโต
อะระ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มายังพันเต
ยังพันเต
ปังสกุลจิวรานิสัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยา
ชยามะ
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ภู
อิมานิปังสกุลจิวรานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ
ตายะ
สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าป่าบังสกุลจีวรพร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับผ้าป่าบังสกุลจีวรพร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เราจะถวายทุกปัจจัยให้ธรรม
แป๊บนึงไปนั่ง
อิมังนะตังบังสกุลจีวรัง อัจจามิกังไมหังปาปุนาติ ทุติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอัจจามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอัจจามิกังไมหังปาปุนาติ อ่าคุณเนโชผู้ไปมาถวายพระก็มาถวายพระก็มาถวายก็มาถวายที่ได้กัน
เอาพร้อมกันถวายทุกปัจจัยให้ธรรมพร้อมกันเลยนะครับ สุทินังวัจเวทานังปัจจยทานังอาสวะกยาวหังนิพพานังโหตุคุณที่หาไป คุณค่าได้ทำมา บำเพ็ญพระพุทธศาสนาเมื่อธุระบารมีไป ถึงพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะนิยาเท วา ถวายเข้านี่ ลาไป นั่ง อันนี้รู้สึกเลยครับ
จะยกมาตั้งนานให้ละพูดพระน้ำน้ำพระเนี่ยน่าจะสบายเออ
มาเถอะใครที่ถวาย
ผมเลยนะ
แม่เออแม่ถวาย
แล้วยกมายากกันแล้วกันก็หาคนบอกไม่มีใครรู้
เอาไปเลย ไปไม่ได้ ไปเอาไปที่รอบหน้าไป กินเลยครับ
การเอาไว้ก็จะปล่อยไป ตั้งใจกรวดน้ำไปให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร สำคัญ
และผ้าสบงทำไมจะไม่ถวายหมด
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขายก
นี่เหรอ ทำพิธีแล้ว
นะครับอิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุ ญาตโย ขออุทิศส่วนบุญนี้ใจแก่บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรขอจงมารับส่วนบุญนี้ เมื่อมีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ร่วมอนุโมทนาด้วยกัน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ตัสสะ พระพุทธัส นุภาเว นะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต
สาธุ
หน่อย ครับ อยากจะรดน้ำมนต์ก็มานั่งนี่ก็ได้
ชยันโต โพธิยาโมเรสัตยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิจโยโห ติชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตปัน
ครับครับฟังไม่ได้เลยครับ ครับ
สุปา ตังสุโห ติตังสุขโนสุโห โตยตุยิทังธัมมจาริสุปทา กินังกาย กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากิ
พ่อแม่พี่น้องที่มา ร่วมบริจาค ผ้าป่าโปรยทานกันครับผม
อ่าแจกของนะครับหมดนะครับของหมด ถ้าไม่ได้ก็เสียใจด้วย ถ้าได้ดีใจ
พิธีโปรยทานกฐิน
ได้หลายชุด นี่จะทำยังไง คนเยอะ แล้วแต่ เอากลับไปเลย
พิธีโปรยทานหมดไปแล้วครับ บุญกฐิน ที่วัดตะคร้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับผม